เพราะเหตุใดจึงคิดว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนงานและเด็กที่อาศัยอยู่ในแคมป์ก่อสร้างจึงมีความสำคัญต่อภาคการก่อสร้าง
ตัวบริษัทเองนะครับก็มีปณิธานในการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับ การทำงานเพื่อสังคม นะครับ ไทยโพลีคอนเองก็ได้เริ่มโครงการแรกที่เชียงใหม่นะครับเป็นโครงการที่ดูแลสวัสดิภาพของพนักงานและคนงาน และเด็ก ในแคมป์คนงานก่อสร้าง หลังจากที่เราได้ดำเนินการมาสักระยะหนึ่งนะครับเราได้เข้ามารู้จักกับ บี เอส ไอ ซึ่งพอเราศึกษาข้อมูลของ บี เอส ไอ เนี่ย บี เอส ไอ มีประสบการณ์ มีความรู้ความชำนาญ ก็สามารถที่จะสนับสนุนกิจกรรมของเราได้เราจึงได้ตกลงร่วมมือกัน
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีประโยชน์อะไรบ้างที่ทางบริษัทได้รับหลังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ BSI Initiative?
ประโยชน์หลักๆที่เรามองว่า เราได้รับก็คือว่าคนงานกับเด็ก นะครับที่อยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้าง คนงานนะครับเมื่อ ทราบว่าบุตรหลานของตัวเอง ได้มี องค์กรหรือกิจการต่างๆเข้ามาดูแลบุตรหลานของเขา ทำให้เขาอะมีความสุขมากขึ้นลดความกังวลนะครับทำให้ผลลัพธ์ในการทำงานดีขึ้นนะครับ กิจกรรมพวกนี้จะช่วยลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวครับ
ข้อความที่อยากฝากถึงบริษัทอื่น
เด็กและ ครอบครัวของทุกๆคนนะครับควรได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่ดีขึ้นสิทธิ ขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับนะครับอันสิ่งนี้คือพื้นฐานของทุกคนในสังคมที่ควรจะได้รับนะครับ ดังนั้นเราจึงอยากชวนเชิญชวนทุกบริษัททุกกิจการนะครับ ลองเปิดโอกาสนะครับให้พวกเขาได้มีความรู้ความเข้าใจในสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับเพื่อชีวิตของพวกเขาที่ดีขึ้นนะครับและทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น